นี่บรรยากาศประเพณีของอีสานบ้านเฮา สำหรับผู้ที่เสียชีวิต จุดมุ่งหมายก็ไปที่เชิงตะกอน หรือเมรุที่ป่าช้า ของหมู่บ้าน
เนี่ยไปถ่ายรูปอันภาพนิ่งให้เนี่ยตอนย่วมอยู่ข้างหน้ามันมีคนมา
โอ้ภาพป่ะ
ภาพนิ่งอะครับ
มาขามา ไปเลยไปเลย เบิกไว้ก่อน นี่คือประเพณีของ งานฌาปนกิจ ผู้ที่ล่วงลับผู้ที่วายชน จะนำไปสู่ เมรุ ป่าช้าของหมู่บ้าน นี่ก็คือผู้ที่ มีข้าวตอกแตก ที่วานไปตลอด เพื่อให้ สรรพสัตว์ ภูตผีปีศาจผู้ที่มารอรับส่วนบุญส่วนกุศล ตอนนี้คณะ ของเคลื่อนศพมาถึง เมรุปราสาท ของหมู่บ้านแล้ว นี่คือเป็นประเพณีชาปนกิจ ศพผู้ที่ล่วงลับ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มาถึงเมรุแล้ว งานคนอาจสิบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่า มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ บ่ดีบ่สู่ดีปานใด เนื่อเมื่อมาถึงเมรุก็จะ อ้อมเมรุอยู่สามรอบ แล้วก็จะเอา ศพขึ้น ถึงเมรุ ถึงเมรุ ต่อไป
หนึ่งสอง ไอ้จะจับนี่นะผมมีครับหัว เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้อยู่ทางไหนเดี๋ยวผมบีบตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ เอา ไหวว่าทั้งมึงน่ะ เอาหนึ่งสอง นี่เอาขึ้นถึงเลยสิครับที่นั่น
เนื่องจาก เฮาสงวนสิทธิ์ ของผู้วายชน ก็เลยบ่ได้ถ่ายทอด บ่ได้ถ่ายรูปอีหยังกระดอกกระเดี้ยพี่น้อง มาเอาตอน ตอนที่ จูดและก็เข้าเมน เลยพี่น้อง นี่คือประเพณีฌาปนกิจศพ ของชาวอีสานบ้านเฮา ซึ่ง นับถือและสืบสานมา ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ บัดนี้ได้เวลาอันควร ที่ สัปเหร่อ ของหมู่บ้านที่เราที่ ที่จุด เพื่อทำการ จุดไฟเพื่อ เอาเข้าเตาเพิงต่อไป นี่สัปเหร่อเราเฮ็ด เอาไว้นั่นละ แล้วก็เอาน้ำมันราด
แฟนให้แรงใจ ขอเป็นผู้รับใช้มุ่งพัฒนา
ฝาเด้ฝาเด้เลขตัวใดเลขอะ เบิ่งเลขดูฮะ
เห็นเธอเดินเข้ามาแล้วไม่ใส่แมสมันอันตรายอันตรายอันตรายมากมายมากมาย
ไม่ เอาฝากระเพราติดนั่นน่ะ
เอาเบิดแล้ว
เออ
ตัวใต้ก้อนตัวถึง
ให้ผมมาไปเฮ็ดหัวในแบงค์นะ เดี๋ยวว่าปิดละไอ้เราจุดไฟก่อน
กูบอกดอกไม้จันทร์มาจุด
บอกรถแล้วผู้ใดยืนบ่หันน่ะ
ขอให้ดวงวิญญาณของผู้วายชน จงไปสู่สุคติ เอาคือว่าจุดพลุ จุดพลุไหม ตอนนี้ ได้จุดและก็เข็นผู้วายชนเข้าในเมรุแล้ว สำหรับการฌาปนกิจในมือนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ขอให้ ดวงวิญญาณของผู้วายชน จงไปสู่สุคติ จงไปมีความสุข ความทุกข์อย่ามี สู่สุคติบนสวงสวรรค์ต่อไป สำหรับสองคนคนคนพารวย จึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ